เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Materia วันนี้เรามาอยู่กับ Super Terraria World เป็น part ที่ 3 นะครับ วันนี้เรามากับภาพ fan art จากน้องเฟิร์สคุง เข้าธีมโจรสลัดสุดๆเลยนะครับ อยากได้ภาพปิดตามาให้นกเสียเหลือเกิน ก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะมาลุยในเรื่องกันต่อนะครับ ใน part ที่แล้วเจ้า NPC คนนี้นะครับ เขาไม่ยอมให้ quest เรา เพราะว่าเรามีระดับเลเวลของเจ้า Mining แล้วก็ Crafting ต่ำเกินไปนะครับ รู้สึกว่าต้องการเลเวล8เนาะ ก่อนหน้านี้ก็เลยไปจัดหนักจัดเต็มมานะครับ แร่ copper นี่ 230 แร่เหล็กอีก 120ถ้าจะเยอะสักขนาดนี้แล้วก็แม่นึกว่าคลังแสงเคลื่อนที่ ก็ถึงเวลาที่เราจะเผาแร่เพื่ออัพเลเวลนะครับ ตอนนี้เวล1ใช่ไหม ได้เลย มา ขอ burn baby burn แป๊บ รัวๆ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ อันนี้แค่ copper ต่อไปก็อ่ะ เอา tin นิดหนึ่ง แล้วก็ตะกั่วสักนิดหนึ่ง นี่แหละไฮไลท์อีกอันหนึ่ง เป็นแร่เหล็กนะครับ 120 มาดูผลรวมกันดีกว่า ผลลัพธ์ ได้เลเวล 14 นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราสามารถ craft ของเล่นใหม่ได้แล้วเนาะ มาดูของเล่นใหม่กันก่อนนะครับ โอ้โห ชุดใช้ 10 15 10 แล้วเหล็กล่ะ เหล็กก็ใช้ 10 15 10 นะครับ ตอนนี้เรามีแร่ copper 79 แร่เหล็กอีก 40 เอาไงดีเรา manage แป๊บ งั้นก็ เพื่อความเหนียวแน่นหนึบอึดถึกบึกบึนนะครับ เราจัดชุดไปก่อนเลย แต่ชุดเนี่ยไม่พอแน่ๆ ยังไงก็ไม่พอ เราจะเน้นอาวุธเป็นของที่ค่อนข้างดีแล้วกันนะครับ ถ้างั้นชุดก็ copper พอ ฮะ จัดไป เพื่อความเหนียวแน่นหนึบอึดถึกบึกบึน มันต้องชุดก่อน โอ้ level up ไปอีกแล้วเหรอ ได้มาเป็น 15 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็พลังป้องกัน 1 2 1 โบนัสอีก 1 เป็น 5 นะครับ 5 point จะช่วยได้สักเท่าไหร่ละเนี่ย ต่อไป quest เนี่ยต้องการเลเวลพวก crafting นะครับ แล้วก็ขุดเหมืองด้วย ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องใช้แร่ ถ้างั้นเราจะ save แร่ที่เป็นระดับของ 8 ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นแร่เหล็กเนาะ เราจะ save ไว้สัก 10 บาร์แล้วกัน โอเค มาดูอาวุธก่อน อาวุธก็ใช้ 10 บาร์ทั้งหมดนะครับ 10 บาร์ทั้งหมดจริงด้วย โอ้โห งี้ easy เลย มาคำนวณกันง่ายๆนะครับ เราจะเก็บไว้ 10 งั้นก็เหลือ 30 บาร์ครับได้ 3 ชิ้น เอาอะไรดีเรา ที่ขุดก่อนไหม ที่ขุดก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วทันใจ ต่อไปก็ คราวนี้แหละ คราวนี้ต้องเลือกแล้ว เป็นอาวุธ melee นะครับ โจมตีระยะใกล้ เป็น broadsword short sword แล้วก็เป็นหอกนะครับ เอาไงดีเรา เอาเป็นหอกแล้วกันของใหม่ เพื่อความบันเทิงเริงร่ามันต้องจัดไป ต่อไปก็เป็นเราเหลืออีกแค่ชิ้นเดียวสินะ งั้นก็ Range Damage กับ Magic นะครับ เราต้องเลือกชิ้นเดียวเท่านั้น เอาไงดีเรามาดูก่อนดีกว่า Range Damage ก็มีธนูนะครับ ซึ่งเราเคยใช้แล้วเนาะ แต่ว่าเป็นธนูพังๆเนาะ โอ้ damage ขึ้นเยอะนะเนี่ย แล้วก็มีบูมแมลง อันนี้น่าสนนะครับ ยังไม่เคยลองเลย แล้วก็มีปืน ตามด้วยสายเวทมนต์นะครับ มี staff กับ wand เอาไงดีเรา งั้นเอาเป็นสายเวทดีกว่าเนาะ อยากลองเหลือเกิน staff หรือ wand ดี เอาเป็น staff แล้วกันนะครับ เพราะว่าอะไร staff เนี่ยเวลาใส่ Sand King นะครับ ขย่มทีนี่ครึ่งจอนะบอกเลย บ้าเอ๋ยนั่นมันโดตาอ่ะ staff ก็ staff จัดไป ต่อด้วย มันหมดแล้ว มันต้อง save ไว้นะครับ ถ้างั้นเอางี้ดีกว่า เราจะ craft ไปเป็นปืน copper แล้วกันเนาะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าไม่ได้ใช้แร่นะครับ เราก็จะมา craft เป็นบูมแมลงตบท้าย ไหนๆก็ไหนๆละ ขอลองปืนสักนิดหนึ่งแล้วกัน ธนูเอาไว้ไกลๆเลยแล้วกันเนาะ ไม่น่าจะได้ใช้สักเท่าไหร่ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ มาลองหอกกันก่อนดีกว่า รู้สึกว่าทำไมมัน slow life slowly blueberry cheesecake จังเลย มันจะทันกินไหมเนี่ย ก็รู้สึกหน่วงๆนะครับ แต่น่าจะใช้ได้แล้วคลิกขวาล่ะ โอ้โหพอได้พอได้อ๋อมี cooldown ด้วยแฮะ ขออีกที อารมณ์แบบว่า spear tackle นะครับ พุ่งแทง น่าจะพอได้อยู่ ต่อไปปืนปืนนี้ลองไม่ได้ ที่ขุดก็น่าจะเร็วกว่าเดิมใช่ไหมพลังเพิ่มจาก 25 เป็น 35 นะครับ โอเคพอได้อยู่ ปืนนี่ต้อง craft กระสุนเนาะ งั้นข้ามไปที่ staff ก่อนเลย เป็นยิงใช้ครั้งละ 4 damage อยู่ที่ 17 โอ้ damage ค่อนข้างหนักหน่วงนะเนี่ย แล้วคลิกขวาล่ะ โอ้ ชาร์จ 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 power โอ้ เม็ดมันเริ่ม แรงแน่นอนนะบอกเลย แค่เห็นก็รู้แล้วว่าแรง แต่ว่า mana นี่แบบว่า โอ้ mana 10 ชาร์จไม่ได้เหรอ โอ้ กว่าจะชาร์จได้นี่ mana ประมาณ 10 นะครับ ยิงอัดเข้าไป หมดหลอดเลยอะใช้ 12 ใช่ไหมเนี่ย โอ้อย่างแรงแน่นอนนะบอกเลย ใช้ mana เยอะขนาดนี้ โอเค ต่อไปกระสุนดีกว่านะครับ มา NPC ขอซื้อ Empty Bullet นิดหนึ่ง Empty Bullet เราไม่รู้ว่าอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ จัดไปสัก 150 ก่อน โอเค มา test แป๊บ นี่ไงได้จริงๆด้วย ใช้แร่1บาร์นะครับ โอ้ มีระดับด้วยนี่ อันนี้เป็น copper ใช่ไหม tin เท่ากันแฮะ แล้วก็ iron โอเค สรุปว่า copper damage 2นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระดับ iron เนี่ย มันเป็น damage 3เนาะ เอาเป็น copper ดีกว่า เอาสัก120 โอเค 120 ก็น่าจะพอนะครับ แต่ว่าเราจะซื้อ empty bullet ไว้เผื่อด้วย เผื่อเดี๋ยวไปที่อื่นแล้วไม่มีขาย เพื่อความชัวร์ยังไงก็ซื้อไว้ก่อน เอาสักเท่าไหร่ดี ไปแล้ว 120 ใช่ไหมจัดมาอีกสัก 200 210แล้วกัน จะได้ลงตัวเวลา craft นะครับ เรียบร้อย เช็คหมดแล้วเนาะถ้างั้นก็เดี๋ยวเรามาเก็บของกันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปลุยในเรื่องกันอ้อจะว่าไปเจ้าเซฟตัวนี้นะครับทำหน้าที่เหมือน piggy bank เลย สังเกตง่ายๆว่าเวลาเราซื้อของที่ NPC จะมีรูปเจ้าเซฟอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่ามันเชื่อมต่อกัน โอ้เดี๋ยวลืมครับยาด้วย เอายาเรามีเห็ดอยู่ 20 โอ้ อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย ลืมดูราคา Empty นี่3 copper นะครับ ส่วนขวดนี่20เลยเหรอได้อยู่เดี๋ยวค่อยไปหาตังค์ใหม่เนาะ เอาเป็นสัก 15 ขวดแล้วกันนะครับ มาครับยานิดหนึ่ง ทำไมไม่ขึ้น นั่นไง เอาเลยไง โอ้โห เจอผู้สร้าง map ล็อกหลอกอีกแล้วนะครับ แบบนี้คือจะ craft มันต้องกระโดดมันไม่ถึงนะครับ สงสัยผู้สร้างลืม test โอเค ไม่เป็นไร ที่บ้านด้านขวาถ้าจำไม่ผิดนะจะมีนะ มานี่บันนี้บันนี้มาตรงนี้นี่เลย ตรงนี้มีนะครับอ่ะครับได้เกือบแล้วไง ถ้าไม่มีนี่วุ่นเลยนะ ครับยา regen ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นยา regen ระดับกลางเนาะเรา up level ไปแค่ระดับต้นนะครับ งั้นก็เอาแค่ยานี่แหละ จัดไป 15 ขวด ตอนนี้มีละ 21 ขวด ค่อยอุ่นใจหน่อย รู้สึกว่า อ๋อ นี่ไง เลเวลอันนี้เพิ่มใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับ งั้น craft อะไรเพิ่มได้ไหมเนี่ย อ๋อ craft ไม่ได้ ขวดหมด ขวดหมด โอเค ไม่เป็นไร เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที งั้นก็เดี๋ยวเราเก็บของกันสักนิดหนึ่งก่อน แล้วค่อยไปรับ quest กันต่อนะครับ ของอันนี้ไม่น่าได้ใช้ละ ดาบนี่ก็เปลี่ยนเป็นหอกดีกว่า เวทมนต์เหรอ เวทมนต์ก็ไม่ได้ใช้ empty ไปรับ quest กันดีกว่านะครับ ก่อนที่จะกลายเป็น The Sims นี่มัน Terraria หรือว่า The Sims คือแต่งตัวนานมากฟ้านี่มืดเลย โอเค มา รอบนี้เดี๋ยวเราจะรับ quest กันนะครับ ก่อนอื่นก็ NPC เบิงตาดูให้ชัดนี่ Mining 14 นะครับ ติ้ง 16 นะบอกเลย จะไปไหน โอเคเรียบร้อย ข้างในนั้นมันช่างน่ากลัวซะเหลือเกินนะครับ เพราะว่าทางเชื่อมรถรางมันพังอ่ะได้ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจัดให้ โอ้ fantastic เยี่ยมไปเลย ถ้าเราช่วยแล้วก็เราจะได้รับทางเชื่อมแบบ no time นะครับ อารมณ์แบบว่าคือเข้าทางนี้ไปโผล่ทางนู้นเลยใช่ไหม เยี่ยมเลย อยากได้มากเลยนะครับสำหรับทางลัด ก็ถ้าเราจะช่วยก่อนอื่นเลย เราจะต้องซ่อม track ที่พังนะครับ แล้วก็เคลียร์หิน เพิ่มคานไม้จำนวน 6 อัน เพื่อรองรับน้ำหนักของอุโมงค์ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวพวกเขาจะจัดการเองนะครับ มีอะไรก็ถามเขาได้อาจได้ อันนี้ไง มาละสิ่งที่เราจะต้องทำก่อนอื่นเลย ให้เราจัดการราง 5 อันนะครับ โดยที่ทำจากเหล็กหรือว่าตะกั่ว แร่ก็หาได้จากในเหมืองเนาะ แล้วก็เอาไปทำเป็นบาร์นะครับ หลังจากนั้น craft เป็นรางที่ Anvil ต่อไปอันที่ 2 ก็ให้เราเคลียร์เศษหินที่อยู่บนรางนะครับจำนวน 20 บล็อก อันสุดท้ายให้เราวางคานไม้เพิ่ม 6 ชิ้น โดยที่เอาไม้ไปที่โรงเลื่อยนะครับ แล้วก็แปรรูปออกมาเป็นคานได้ตามนั้น มาเรารีบไปที่โรงเลื่อยกันดีกว่าน่าจะอยู่ด้านบนตรงแถวนี้ใช่ไหมอันนี้หรือเปล่า น่าจะตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมีโต๊ะอยู่เนาะ โอเคอันนี้ไงใช่จริงด้วย อันนี้ต้องการ6นะครับถ้างั้นก็คราฟไป6พอดีเป๊ะ ต่อไปก็ แร่เหล็กใช่ไหม นี่ไงดีนะนี่ได้เผื่อไว้แต่เผื่อไว้เยอะไปหน่อยนะครับ ต้องการเมื่อกี้5อัน เรียบร้อยเป๊ะน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดถือนี่ดีกว่า เริ่มมืดแล้วโอ้โหมืดอย่างไวเลยทีนี้ มาพวก เราต้องไปซ่อมเองใช่ไหมสงสัยต้องไปซ่อมกับมือนะครับอย่างนั้นก็ได้เลย ให้ทำอะไรก่อนนะก็วาง นี่เลยใช่ไหม วางใส่ฉากหลังเลยนะครับถือว่าทำระบบมาดีนี่ถือว่าเยี่ยมไปเลยแล้วก็อีก2เอานี่มันกอบบินไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บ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 กอบบินมาอะไรแถวนี้เนี่ยได้ถึงเวลาลองของแรงนะครับขอชาร์จเวทติดได้ไงเอ้าติดปะเนี่ย มานี่มานี่มานี่โดนเถอะโดนเถอะมาแล้วมาแล้วมา ได้เลยได้เลยทิ่มแทงคือจะวิ่งไปไหนเนี่ยเดี๋ยวขอ spear tackle หน่อย spear tackle spear tackle spear เอ้ยโอ้ยทะลุทะลุทะลุอย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งหายมาขอลองเวทหน่อยบ้าเอ๋ยจะหนีไปไหนเนี่ยเรายิงไม่โดนเฉยเลยเสียเลยแบบนี้เสียเลย มา นี่มานี่มานี่เนี่ยโดนแน่นอนโดนโอ้โห44แต่เราจะยังไม่เข้าวาร์ปนะครับเราไม่ไปที่นั่นเราจะรีบทำ quest ต่อไปวางล่างเดี๋ยวเคลียร์หินกันดีกว่า20ใช่ไหม ได้ไม่มีปัญหา มันมืดซะเหลือเกินเดี๋ยวขอโยนเล่นนิดนึงนะครับเพื่อความโอ้ไม่ โยนเจ้า glow stick ซะงั้นหมดสิ้นกัน จบสิ้นกันเลย glow stick มีแค่อันเดียวนะครับตอนนี้ยัง craft ไม่ได้ด้วยไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาโอกาสน่าจะ drop จากพวกไห glow stick มันดีกว่าตรงที่ลงน้ำได้เนาะ โอเคหมดยัง4 1ตรงนี้แล้วกัน เรียบร้อย อย่างสุดท้ายก็วาง track นะครับวางราง อ่ะครบเนาะเรียบร้อยโอ้โหยังไม่เสร็จเลยนะที่เหลือจะซ่อมกันเองใช่ไหมได้ถือว่าดีมาส่ง quest กันเลย โอ้เดี๋ยวไม่ใช่ขึ้นรถลง อ่ะเรียบร้อย โอ้ excellent เป็นงานที่แจ่มเป็ดมากเอารางวัลไปเลย เอามานี่รางวัล ก็ complete เรียบร้อยนะครับหลังจากนี้เราก็เปิดการใช้งานรถราง เพียงแค่คลิกขวาบน track แล้วก็ ไปได้เลยใช่ไหม อ๋อแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับ1 silver เดี๋ยว1 silver มันเล็กน้อยเหรอคือซื้อของได้อื้อเลยนะ1 silver เนี่ยเออโอเคแล้วก็เพิ่มเลือดสูงสุด5นะครับไปลองไหมมัน1 silver ไม่เอาตังมีน้อยอยู่ในที่สุดก็ถึงบ้านพอบีนะครับได้ไปต่อสักทีวิ่งกันข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวเดี๋ยวเห็ดเก็บไม่ได้ฮะโอเคงั้นก็ไปกันต่อนะครับโซนนี้เรายังไม่เคยมาเลยเข้าสู่โซนป่านี่เราเข้าป่าเลยใช่ไหมเนี่ย จะมีอะไรรอเราอยู่ว่าแต่พวกสลามไปไหนหมดเนี่ยขอเก็บเวลหน่อยได้ไหมอ้าวเจอของดีเจอของดีไปได้ปะเนี่ย ไปไม่ได้แฮะโธ่เอ้ยนึกว่าถ้ำ ด้านบนตันนะครับแบบนี้แม่ขอดื้อขอซนหน่อยก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรเลย ได้วิ่งต่อก็ได้อ้าวเดี๋ยวแวะแวะมันต้องมีแล้วหรือเปล่า มองไม่เห็นไม่มีอะไรแล้วเหรอโอ้โหตรงนี้มันขึ้นมาได้มันต้องซ่อนแล้ว มันต้องซ่อนกล่องแล้วบ้าเอ้ยขึ้นฟรีเลย เควิ่งกันยาวๆนะครับแถวนี้ไม่มีศัตรูเลยแล้วไงเนี่ยสลามสักตัวก็ไม่มีอ่ะเดี๋ยวทำอะไรกันเนี่ย อ้าวมี NPC โดนจับอยู่นะครับ ก็ฉันจะไปปล่อยให้เพื่อนของฉันตกอยู่ภายใต้อำนาจของพวกแกหรอกพวกแกจะต้องชดใช้ ได้เลยเอาไงดีเรา แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับเราต้องสวมบทบาทเป็นพระเอก งั้นต้องเอาผ้าคลุมมาใส่แล้วก็ พระเอกมาแล้วถึงเวลาแล้วไอ้น้องพี่งั้นก็เอาเป็นเวทอัดหน้าเลยละกันนะครับเพราะว่าเวทนี่ damage แบบว่ามันต้องแรงแน่ๆฮะต้องอย่างนี้กระโดดอัพปิ้ว ตึ้ม40โอ้โอ้มันยิงสวนมันยิงสวนมันเฮ้ย ใจเย็นปืนปืนปืน ปืนโอ้ปืนยิงไม่ถึงเหรอ กระสุนปืนเราไม่ถึงนะครับเอาได้งั้นก็เข้ามาใกล้นิดนึงโอ้โหดูมันยิงแบบ double อ่ะได้ขอเวทอีกรอบหนึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นมานี่นั่นแหละเอาไม่ลงมาล่ะเอ้ยยังได้อยู่อีกนัดเดียวอีกนัดเดียวต่อไปหอกเลยแล้วกันมันต้องบูล้างผลาญละเราเป็นพระเอกเราต้องเข้าไปบูวงในทิมทิมทิม ยังไงกระตุกไปสิกระตุกไปสิ เรียบร้อย อ้าวแล้ว อ้าว NPC หายไปไหนอะ เดี๋ยว NPC หาย เอ้า What the heck เอ้า อะไรกันนี่ เอางงแป๊บโอเคเอาใหม่อาจจะเป็นเกมบั๊กนะครับถ้างั้นขออีกรอบพระเอกอีกรอบก็ได้ บ้าเอ้ยมาบั๊กอะไรตอนนี้ นี่ทิมทิมทิมไม่เป็นไรถือว่าเก็บเวลถือว่าเก็บเวลเก็บเวลเก็บเวลเป็นพระเอกมันต้องอดทนทนไว้ทนไว้เลือดจะหมดแล้วเนี่ย ได้เอาตัวเวทไว้ก่อนมานี่มานี่หือทิมทิมเลือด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 จะหมดเลือดเหลือ21เลือดเหลือ21ใจเย็นใจเย็นแม่อยู่ดีๆบั๊กเฉยเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเก็บเวลกันรัวๆยาวๆยาวไปยาวไป นี่มันงานฟรีชัดๆ EXP 200 แม่สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เรียบร้อยนะครับเลเวลโจมตีเรานี่แบบว่าระยะใกล้ 16 มาคุยกับเธอแป๊บ ก็ขอบคุณที่ช่วยไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เธอไม่มีอะไรที่จะตอบแทน เพราะว่าเธอกำลังสู้อยู่กับคำสาปของพ่อมด ที่กำลังจะฆ่า Great Forest ไหนๆมาธีมพระเอกทั้งทีนะครับ แบบนี้เราจะต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงสาวน้อย เดี๋ยวเราจะช่วยเธอเอง โอเค ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับความช่วยเหลือ ฉันชื่อว่า Elysia เป็นผู้พิทักษ์แห่ง Great Forest เราสามารถเดินทางไปยัง Great Forest ได้นะครับ ฉันหมายถึงว่าคุณจะต้องกดขึ้นน่ะ ซะงั้นเล่นมุกกันอย่างนี้เลยเหรอจะฮาก็ฮาไม่ไหว เจ็บคอเสียเหลือเกิน ก็ ยังไงก็หวังว่าจะได้พบกันเร็วๆนี้อ่ะได้ตามนั้น ถือว่ารับ quest เสร็จแล้วเนาะขายอะไรเนี่ย อ๋อ ขายเป็นของทั่วไปนะครับ เป็น Terraria ทั่วไปเนาะ โอเค ไม่มีอะไรน่าซื้อ ซื้อมาก็ใช้ไม่ได้งั้นก็แค่นี้แล้วกัน มา เราไปกันที่ Great Forest กันดีกว่า ขึ้นไปเลย โหลดแบบไปซะงั้น มากัน map ใหม่เฉยเลยนะครับ แบบนี้สงสัยจะยาว โอ้ คืออะไรเอ่ย บ้านต้นไม้เหรอ โอเค เช็คแป๊บหนึ่ง เอาเพิ่มเลือดก่อนดีกว่า มีกล่องนะครับ แต่ว่าเปิดไม่ได้อีกแล้วนี่มันกล่องหลอกลวง โอเค NPC อยู่ด้านขวานะครับ map ยังใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวรีบไปหา NPC ก่อนเนาะ อย่าเพิ่งทะเลทลายนะครับ ก่อนที่เสียงจะหมด ตอนนี้ก็ยังไม่หายดีสักเท่าไหร่ น่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ ว่าไง เอาไงต่อเธอ เรามาแล้ว เรานี่แหละพระเอกตัวจริงกระทิงแดง ก็ โอ้โห ยาวเบ้อเลย ก็ดูป่าแห่งนี้สิ มันกำลังจะตาย นี่เป็นผลงานของเจ้าพวกพ่อมดนั่น เพียงไม่กี่สัปดาห์ที่ฉันได้แวะไปหาเพื่อนที่หมู่บ้านต้นไม้ใกล้ๆ เมื่อฉันมาถึงทุกสิ่งทุกอย่างมันอ่อนแอ แล้วก็กำลังจะตาย นี่ไม่ใช่เพียงแค่ชาวบ้านเท่านั้น แต่ว่ารวมถึงป่าไม้รอบข้างก็เช่นเดียวกัน โอเค งั้นไปต่อ ก็ฉันเดินทางไปยังป่าต้นไม้ ไม่ใช่ป่าต้นไม้ หมู่บ้านต้นไม้ใกล้เคียงนะครับ พบว่าป่าแห่งนี้มันกำลังจะตาย และการตายมันไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติ ฉันได้ตรวจสอบและแน่ใจว่ามันเป็นความพยายามที่จะนำ curruption เข้ามายังซิวเนีย นี่เป็นการทดลองครั้งแรกแล้วก็ผลลัพธ์คือป่าถูกทำลาย อ๋อ มันเป็นการทดลองที่ ล้มเหลวใช่ไหม และเพื่อนๆของฉันเชื่อว่ากำลังมีการทดลองครั้งที่2 โอเค ต่อไปยาวเบ้เลย ก่อนในขณะที่ฉันตรวจสอบ ฉันได้รับการติดต่อจากพวกชุดคลุม เตือนให้ออกไปจากป่าแห่งนี้ซะ ฉันกำลังจะอธิบายกับเขาว่ามันตกอยู่ในอันตราย ฉันกำลังจะฟื้นฟูป่าแห่งนี้ แต่ชายคนนั้นกลับพูดว่าทำไมออกไปจากป่าแห่งนี้แล้วก็ master ของฉันจะทำให้เจ้าได้รับชะตากรรมเดียวกัน แล้วก็พวกที่ทำร้ายฉันก็ใส่ชุดคลุมแบบนั้นเหมือนกันก็คือพวกเมื่อกี้ใช่ไหมพวกเมื่อกี้นะครับมีสายโจมตีระยะไกลเป็นธนู2คนเนาะแล้วก็สายเวทมนต์ที่จับผู้หญิงคนนี้ยกขึ้นอยู่นะครับ โอเคแล้วก็เจ้า master นั้นอยู่เบื้องหลังสินะถ้าจะเป๊ะขนาดนี้ก็คงจะใช่แล้วแหละ ฉันและเพื่อนก็กำลังที่จะต้องการจัดการกับเจ้าพวก curruption นั่นแต่ก็มันเป็นอันตรายนะครับที่จะทดสอบว่าเวทมนต์ของเธอเนี่ยจะมีผลยังไงกับคำสาป แต่ว่าเธอเนี่ยก็อยากจะลองในขณะที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่เธอก็เลยตัดสินใจที่จะมาที่นี่นะครับแล้วก็พยายามจะคืนชีวิตให้กับป่า ต้นไม้แต่ละส่วนมันเชื่อมโยงกันก็เลยแน่ใจว่าถ้าเธอเนี่ยฟื้นฟูที่นี่มันจะส่งผลกระทบไปยัง พื้นที่อื่นๆด้วยนะครับตอนนี้เธอก็รู้วิธีการรักษาจากเพื่อนเธอแล้วด้วยเดี๋ยวกดเพิ่มเลือดแป๊บโอเคเลือดเต็มแล้ว คือคุยอย่างนี้นานๆเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องนี่มัน boss fight ชัดๆต่อไป ก็ถึงแม้จะมั่นใจนะครับว่าไม่มีใครตามมาแต่เธอเนี่ยก็ยังรู้สึกได้ถึงความมืดที่อยู่ในป่าแห่งนี้ก็เธอก็เลยบอกว่าให้ช่วยปกป้องเธอด้วย ในขณะที่เธอกำลังฟื้นฟูป่านะครับโอเคได้ตามนั้นจัดไป ไปอยู่ตรงนี้ ก็ในระหว่างพิธีนะครับจะดึงดูดเจ้าโอ้เดี๋ยวโอ้ยัง ใจเย็นเพื่อนยังไม่ได้แปลเลยเอางานฟรีแทงไปโอ้ไม่เป็นไรนะครับเธออึดมากอะอึดกว่าเราอีกอะแทงไปก่อนแทงไปก่อนยิงมาได้หลบหลบเนียนๆแล้วแทง ถึงจะ slow life slowly blueberry cheesecake ก็ยังทัน อ๋อโอเคก็เธอไม่สามารถหยุดกลางคันได้นะครับเดี๋ยวโอ้รอบนี้มาเป็นเวทโอ้ทะลุเวททะลุแฮะเดี๋ยวใจเย็นยิงมาอีกแล้วยิงมาอีกแล้ว โอเคโอ้ ตกลงจะทะลุหรือไม่ทะลุ ได้ทิ่มแทงทิ่มแทง เหมือนกับเวลาที่เธอร่ายเวทเธอจะหยุดไม่ได้นะครับเราก็เลยมาป้องกันเธอเรียบร้อยโอ้เดี๋ยวจัดการ monster นั่นซะ monster เดี๋ยวแปลไม่ทันเมื่อกี้ดูไม่ทันคือน่าจะเห็นอะไรโชว์ๆ ถ้าให้เดานะก็น่าจะประมาณว่าฮะเรียกฉันว่า monster กันเหรอฉันจะโชว์พลังที่แท้จริงให้ดูในประมาณนี้ใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับแค่แวบเดียวอ่ะเห็นว่าอะไรแบบว่า I show the monster อะไรสักอย่างหนึ่งอะเดาล้วนๆน่าจะใช่คือมันเร็วมาก <laughs> มันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็กลายเป็น corruptor เฉยเลยยังไงอะ คือทำไมหอกเรามันดีขนาดนี้ โอ้โหหอกเรามันดีสุดๆดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วคือแบบคือฟรีมากอะคิดสภาพนะครับถ้าหอกเราแทงแล้วมันไม่สะท้อนกลับเนี่ย ลำบากแน่นอนนะบอกเลย จบด้วยความรวดเร็ว เอายังไงต่อ มา เรียบร้อย ก็ขอบคุณมากเลย ช่วยได้เยอะเลย แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ ดูเหมือนว่าการฟื้นฟูป่าแห่งนี้เนี่ย มันอยู่นอกเหนืออำนาจของเธอนะครับ หรือว่าง่ายๆก็คือพลังไม่พอนั่นเองใช่ไหม แต่ก็มันไม่ได้เสียเปล่านะครับ เธอเนี่ยได้ลบไอระเหยของ curruption ออกไปจากพื้นดิน แม้ว่าเธอเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะมอบลมหายใจได้กับพื้นดินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็มีสิ่งที่เธอได้เรียนรู้ เธอจะเอาสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยไปช่วยเพื่อนๆเธอ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เรายังได้รู้ชื่อของผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็คือทิม ชื่อนั้นคุ้นหูคุณบ้างหรือเปล่า เพื่อที่จะรักษาเพื่อนนะครับ เธอเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับเจ้าพ่อมดนั่น ได้โปรดเถอะ ยังไงก็ระหว่างที่ผจญภัย ถ้ารู้อะไรเกี่ยวกับข้อมูลว่าใครคือทิมหรือว่าที่ซ่อนตัว ก็มาบอกฉันด้วย ฉันจะได้รักษาหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ เพราะว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยคงจะอยู่ได้อีกไม่นานนัก ถ้าไม่ได้รับการรักษาเนาะ แต่ยังไงก็ตาม เราเนี่ยควรจะได้รับรางวัลนะครับสำหรับความพยายาม ก็เอาใบไม้นั่นไปสิ มันเป็น ไอเทมพิเศษนะครับ มันเป็นใบไม้พิเศษที่มีคุณสมบัติ ชาวบ้านเนี่ยใช้เพื่อลอยตัวในอากาศสำหรับคุณก็น่าจะลองทำเช่นนั้นดู ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้ารู้อะไรเกี่ยวกับทีมแล้วก็ได้โปรดมาบอกฉันด้วย หมายเหตุ สำหรับเงื่อนงำแล้วก็ quest ใหม่ๆของทีมนะครับ จะถูกเพิ่มในอนาคต จาก Developer ของ Super Terraria World โอเคเรียบร้อยเนาะ ไปเอา ใบไม้นี่ก่อน เก็บ อุ้ย เก็บ อ๋อ เก็บได้อันเดียว ตกใจนึกว่าเก็บได้เรื่อยๆ โอเค จะทำให้เราตกช้าลงนะครับ งั้นเดี๋ยวคุยกับเธออีกนิดนึง อ๋อ เรียบร้อยนะครับ quest สำเร็จ เราได้เจ้า magic leaf ใช้เพื่อเหิน แล้วก็เราได้บันทึกเรื่องราวของ Elysia นะครับ ลงในหนังสือ โอเค แล้วก็เพิ่มเลือดสูงสุด 5 เนาะ หนังสือที่ว่าก็คือหนังสืออันนี้นะครับ เป็นตำนานเรื่องราวเนาะ โอเค เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเรามาลองก่อนดีกว่า ใส่ ไม่ได้เหรอ งั้นก็ต้องถือใช่ไหม อ๋อ โอเค เป็นไอเทมที่ทำให้เราตกช้าลงนะครับ ได้ เช็คแป๊บ โอ้ พอได้ เยี่ยมไปเลย กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ต้องคัดไปก่อนเพราะว่าไอยับเลย ก็น่าจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ กว่าจะหายเป็นปกติ ช่วงนี้ก็กำลังกินยาตามหมอสั่งเรื่อยๆอยู่นะครับ ฝนตก แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะกระโดดไปได้นะครับ ท่าทางถ้าใช้ใบไม้นี่น่าจะถึงเนาะ โอเคมา ลองโดดไป โอ้ ถึงสบายๆเลย มีของหรือเปล่า ไม่มีแฮะ โอเค งั้นก็ไปด้านขวานะครับ ก็เมื่อกี้ได้ เดินเช็คดูนิดหน่อยละรู้สึกว่าตรงนี้จะไปต่อไม่ได้ตันแล้วเนาะ map น่าจะมีแค่นี้นะครับแต่ว่าด้านบนขวาเนี่ยยังไม่ได้ไปเช็คต้องเช็คสักหน่อยหนึ่ง อ๋อแล้วก็เมื่อกี้ไปเช็คเทปมาด้วยนะครับรู้สึกว่าตอนที่เรากำลังบู๊สะบั้นหันแหลกกับเจ้านักเวทเนี่ย มันจะมีเจ้านักเวทตัวด้านขวานะครับที่บอกว่าทิมจะมาเป็นผู้ปกครองของโลกใบนี้แล้วก็จะทำลายทุกสรรพสิ่งนะครับก็เลยจะเข้ากับ dialogue ที่เราคุยกับผู้หญิงคนเมื่อกี้เนาะถือว่า mod ค่อนข้างทำละเอียดนะครับสำหรับเนื้อเรื่องตรงนี้ไปต่อไม่ได้ ฮะ ถ้าเรากระโดดจะถึงไหมเนี่ย น่าลองนะครับน่าลองตรงนี้มันเป็นโขดหินเนาะโอเคลองดูนิดนึงแล้วกันตรงนี้ออกไม่ได้แต่ว่าเรากระโดดตรงนี้ได้โอเคไหมคงจะต้องกระโดดให้สุดขา ถึงหรือเปล่า เฮ้ยถึงนะเนี่ย โอ้ยถึงเฉย โอ้ทางไม่ตันนะครับโอ้โหตรงนี้ต้องมีของดีแน่นอนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอาวุธก่อนต้องมีของดีแน่นอน หรือเปล่าโอ้สมุนไพร เดี๋ยวใช่เหรอ หรือว่าผู้สร้างแมปเขาไม่ได้สร้าง เอ๊ะหรือว่าผู้สร้างแมปเขาอาจจะทิ้งไว้เฉยๆนะครับ อ้าวถ้างั้นเราก็ออกมานอกแมปใช่ไหมเนี่ยเอาไม่รู้แหละออกมาได้โอ้โหแล้วดูของ โอ้โหรัวๆเดี๋ยวต้องเก็บให้หมด โอเค ถ้างั้นก็ไหนๆก็ออกมาทั้งทีแล้วนะครับ เราก็ต้องฟาร์มให้คุ้มถ้างั้นก็เดี๋ยวจะวิ่งไปจนสุด map นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ วิ่งไปจนสุด map หรือไม่ก็กลับมาที่ด้านซ้ายแล้วกันนะครับโอ้โห อย่างนี้นี่บันเทิงผมนี่แบบว่าโจโคโบะเลยอารมณ์แบบว่าตืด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 สรุปว่าเป็นโซนที่ไม่น่าจะไปได้นะครับผู้สร้างก็เลยเหมือนกับว่ากะว่าควรจะมาถึงแค่นี้นะครับแต่ว่าด้วยพลังการดื้อและการซนของเรา โดนไป37ลืมใส่โอเคไม่เป็นไรก็ด้วยพลังการดื้อการซนของเรานะครับวิ่งไปจนสุดแมปเลยทีเดียวและเดี๋ยวเรามาดูของที่ได้กันดีกว่านี่เลยบิงรู30กับอีก4 stack นะครับบอกเลยว่า บานเลยเมล็ดด้วยราคาก็อยู่ที่ stack ละ19 silver 80 copper เลยครับ วิ่งไปจนสุดกลับมารอบหนึ่งนี่ได้ประมาณทองนึงเลยนะเนี่ยแต่ก็คงจะวิ่งรอบเดียวนะครับแล้วก็เมล็ดขายได้ประมาณ15นะครับก็ถือว่าโอเคสบายๆไปวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์